ก๊อฟ ก๊อฟเร็วหน่อยเดี๋ยวร้านเค้กปิด
มาแล้วครับ
ก๊อฟรีบอธิษฐานเลยลูก
ขอให้ผมได้เจอพี่สาวคนสวยคนนั้นอีกครั้งเถิด
<laughs>
ไปเร็วก๊อฟเดี๋ยวไม่ทัน
ขอบคุณครับ
ก๊อฟไปได้แล้ว
เออ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใครอะจู่ๆเขาก็หายไปอีกแล้ว
ก๊อฟ
เอ้า
เย็นนี้เราไปดูหนังกันไหม
เออคือเรามีคนที่ชอบอยู่แล้วอะ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ เป็นนักศึกษาจบใหม่ที่มาฝึกงานวันนี้เป็นวันแรก ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณผู้จัดการ
โอเค เดี๋ยวฉันพาไปดูงานนะ อ้าว ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
เออคือผมแก้แผนงานอยู่ครับ ผมทำ
ไหน ไม่เป็นไร ส่วนนี้ง่ายมากเลย เดี๋ยวฉันช่วย เนี่ย อันนี้เห็นไหมมันจะเป็นของวันที่หนึ่งพฤศจิกา เราจะยาวไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดเท่ากับประมาณ หนึ่งเดือนถูกไหม ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรับไปตรงนี้ สวยไหม เอา เป็นอะไรหรอ
อ๋อคือ คุณใส่ชุดแต่งงานแบบนี้แล้วสวยมากเลยนะ
เออ ใช่ วิวลืมใส่สร้อยคออ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
วิว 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 คุณหายไปไหนมา ผมคิดว่าคุณหายไปอีกแล้ว แล้ว คุณไปเอาดอกไม้มาจากไหน
นี่เป็นดอกไม้ที่คนสำคัญที่สุดให้วิวมา
ใครกล้ามาให้ดอกไม้ภรรยาของผมเนี่ย คุณหมอครับอาการเธอเป็นยังไงบ้างครับ
เราทำดีที่สุดแล้วนะครับ ผมว่าเวลาที่เหลืออยู่ คงรีบไปอยู่กับเขาดีกว่านะครับหมอขอตัวนะครับ
วิว เมื่อกี้เนี่ย หมอบอกว่า วิว อาการจะดีขึ้นแล้วนะ
บิวไม่เป็นไรหรอกก๊อฟ เมื่อกี้วิวได้ยินหมดแล้วนะ
วิวรู้อะไรไหม ตั้งแต่วันแรกที่ก๊อฟได้เจอวิวเนี่ย ก๊อฟก็รู้เลย ว่าเราสองคนเนี่ย เกิดมาเพื่อคู่กัน ก๊อฟชอบวิวตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน จนเราได้แต่งงานกัน จนถึงทุกวันนี้ ก๊อฟอาจจะยังไม่เคยเล่าให้วิวฟัง ว่าตอนเด็กๆเนี่ย ก๊อฟเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หน้าเหมือนวิวมากเลยนะ
เป็นวิวเองนั่นแหละ
หยุดล้อเล่นได้แล้ว
หลังจากที่เราได้แต่งงานกันน่ะ บิวก็มีโอกาสได้ย้อนกลับไปในอดีต บิวอยู่กับก๊อฟมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละ แค่ก๊อฟไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง
แล้ว ทำไม วิวถึง อยู่กับก๊อฟมาตลอดอะ
ก็วิวอยากรอให้ก๊อฟโตขึ้นไง เราสองคนจะได้แต่งงานกัน
แล้ว คุณเคย ไปในอนาคตของเราไหม
เคยไปครั้งหนึ่ง วิวเก็บของขวัญไว้ให้ก๊อฟด้วยนะ ก๊อฟสัญญากับวิวนะ ถ้าเกิดว่าวิวไม่อยู่แล้วอะ ก๊อฟต้องดูแลตัวเองดีๆ สัญญานะ
ก๊อฟสัญญา
วิว วิว ไม่นะวิว วิวนี่เขาไปแล้ววิว ไม่นะวิว วิวกลับมาหาเขาก่อนนะวิว ตื่นมาคุยกับเขาก่อนวิว
คุณตาคะ วันนี้เนี่ยเรารีบกลับบ้านกันเถอะนะคะ ถ้ากลับดึกเนี่ยเดี๋ยวคุณยายเป็นห่วง รอหนูตรงนี้ก่อนนะ หนูไปเอารถก่อน
คุณตาคะ ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวแบบนี้อะคะ หนูให้ดอกไม้ค่ะ หนูขายในดอกสุดท้ายแล้ว
แล้ว เขาไปเอาดอกไม้มาจากไหน
นี่เป็นดอกไม้ที่คนสำคัญที่สุดให้วิวมา ก๊อฟ